คลิปนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับ ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยมีดอีโต้ นี่นะครับผู้ชมเวลาใช้งานไปนานแล้วเนี่ยด้ามมันจะอาจจะหักนะครับผู้ชมเนี่ย อันนี้เป็นด้ามไม้ หรือถ้าเป็นด้ามพลาสติกก็สามารถหักได้นะครับอันเนี้ย แต่ว่าเนื้อมีด เนี่ยมันยังใช้การได้ดีเลยนะครับเนี่ยยังใช้ได้อีกนานเลย วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการซ่อมด้ามมีดนะครับผู้ชมซ่อมให้กลับมาใช้งานใหม่ นี่อุปกรณ์เราก็ต้องมีอันนี้นะครับผมจะใช้ท่อ PVC 4 หุนเพื่อจะเอามาทำ แบบนี้นะครับผู้ชมเนี่ย เห็นนะอย่างนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะต้องมี ไม้ด้วยนะครับอันนี้ผมเอากิ่งไม้มา กิ่งไม้เนี่ยเราจะต้องให้มัน อย่าให้ใหญ่เกินรูท่อนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะต้องเหลา เพื่อให้อันเนี้ยมันเข้าไปในรูนี้ได้นะครับผู้ชม อ่ะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลย นี่เดี๋ยวผมจะเหลา ให้มัน เหลือเล็กลงนะครับ ไหนดูสิ นี่นะครับผู้ชมเนี่ยเราให้มันเข้าไปแบบนี้ได้นี่เห็นไหมแบบนี้นะครับผู้ชม แล้วเดี๋ยวเรามาทำการวัดตรงนี้กันก่อนนี่ อันนี้ผมก็จะ ต้องให้มันใกล้เคียงกับ ตัวมีดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัด ประมาณตรงนี้นะครับตัดตรงที่เหลาเลย อันนี้จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับผู้ชมนี่ เนี่ยเราก็จะต้องมาใส่แบบนี้ ใส่อย่างนี้เห็นไหมผู้ชมเนี่ยคืออย่าให้มันหลวมให้มันแบบ พอดีพอดีนะครับผู้ชม เสร็จแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะต้อง ใส่แบบนี้เราก็ต้องผ่านะครับเอามีดมาผ่าตรงกลางเลย นี่นะครับ กะให้ตรงกลางนะครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่เลยผู้ชม เสร็จแล้ว เราต้องตัดด้ามก่อนด้ามเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอา ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับนี่ของเดิมมันจะประมาณนี้ เราก็จะต้องตัดท่อก่อน เดี๋ยวเราก็เอามา ใส่แบบนี้นะครับ อันนี้เอามีดใส่อย่างนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในท่อ PVC นี่ นี่เลยเห็นไหมแบบนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาค้อนนะครับเอาค้อนตอก เดี๋ยวเราต้องตอกตัวมีดไปด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ตอก เข้าทีละซี่ก็ได้นะครับผู้ชมนี่ เห็นไหมผู้ชม นี่เราจะได้มีดเป็นแบบนี้แล้วถ้าความแข็งเพื่อความแข็งแรงนะครับผู้ชม นี่เลยเราเอากาวร้อนหยอดอีกนะครับนี่ เรากาวร้อนหยอดตรงนี้นะครับนี่ ที่ติดกับมีด แล้วก็ที่ติดกับท่อ PVC นะครับผู้ชมเนี่ย นี่แหละครับผู้ชมเห็นไหมนี่แข็งแรง นี่ เห็นไหมผู้ชมเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งครับยังใช้งานได้ยาวนานเลย เนี่ยถ้าผู้ชมบ้านผู้ชมมีปัญหาเรื่องมีด ด้ามหักแบบนี้นะครับผู้ชมเนี่ยเราก็สามารถเอาท่อ PVC มาแล้วก็มีไม้เหลาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทากาวเนี่ยหยอดกาวลงไปมันจะแข็งแรงมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ